คู่นี้ก็เรียกว่ามากกว่าคู่รักหรือเปล่าเราไม่รู้นะ แต่ที่รู้ว่าเป็นคู่ที่บอกว่ามาแรงมากนะครับนั่นคู่ของซีนุนิวนะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้นะครับเรียกว่าแฟนๆก็ลุ้นกันหนักมากนะครับถึงโปรเจกต์นะครับที่เขาจะมีการเปิดตัวนะครับวันที่ 13 ธันวาคมนี้นะครับอย่างต้นสังกัดคือดูมันเดียเขาจะมีการเผยโปรเจกต์นะครับในปีหน้านะครับแน่นอนว่าแต่ละคนก็ลุ้นว่าจะมีโปรเจกต์อะไรสำคัญหรือเปล่าหรือจะมีซีรีส์ของคู่นี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะครับเห็นว่าเขาดาวปีนี้นะทั้งซีนุนิวจะมีการเขาดาวกันด้วยคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามีของขวัญกันให้หรือเปล่าและอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่เพิ่งจบไปนั่นคืออย่างแน่ทราบกันดีว่าอย่างต้นสังกัดคือมีเพื่อนร่วมค่ายอย่างหนุ่มป๊อปปี้รัชพงศ์ที่เขาอะต่อยมวยใน 10Fight10 ใช่ไหมทั้งคู่ก็ได้ไปเชียร์ติดขอบเวทีนะครับด้านหนุ่มซีเขาก็เลยบอกว่าถ้ามีโอกาสนะครับปีหน้านะครับก็อยากขึ้นชกด้วยคุณผู้ชม มีโอกาสเจอทั้งคู่นะครับก็ต้องไปถามอัปเดตกันหน่อยว่าสุดท้ายแล้วมีอะไรกันบ้างคุณผู้ชมไปฟังกันหน่อยครับ
ตื่นเต้นแบบมากๆรู้สึกว่า คือด้วยมันดีเวิร์คหรือค่ายเราที่อยู่กับพี่ออฟมาก่อนมัน คือเราตั้งใจทำผลงานออกมาแบบ production ออกมามากๆซึ่งไม่คิดเหมือนกันว่าพี่ออฟจะจัดตอนแรกคิดว่าอ่ะก็มีซีรีส์แหละมีอะไรในปีหน้าแต่ไม่คิดว่าจัดยิ่งใหญ่ ใช่ครับผมแล้วก็กระแสตอบรับดีมากพี่ออฟก็ตื่นเต้นทุกวันทุกวันทุกวันตั้งแต่วันเปิดตัว line up แล้ว
เราก็ตื่นเต้นครับอยากจะเชิญชวนพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านไปด้วยครับแล้วก็ชวนแฟนๆทุกคนไปด้วย
เปิดตัว line up ดูจากนักแสดงแต่ละคนแล้ว ที่ไปงานนะผมก็เซอร์ไพรส์แล้วครับผมก็มีอะไรให้เซอร์ไพรส์อีกเยอะแน่นอนนะครับไม่ใช่แค่ตัวซีรีส์อย่างเดียว แต่วันนั้นก็มีเซอร์ไพรส์อีกแน่นอน
วันนั้นไม่มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ
เตรียมหัวใจครับผมเพราะว่าในสิ่งในวันนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่รู้สึกว่า ตื่นเต้นแน่นอนเราก็รู้แบบว่านิดๆหน่อยๆแต่ไม่อยากรู้เยอะเพราะว่าอยากไปแบบเก็บ moment หรือว่าสิ่งประทับใจ moment ในวันนั้นวันเดียวเลย
ก็
ไม่รู้ว่ายิ่งใหญ่สำหรับเรายิ่งใหญ่แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นมองว่ายิ่งใหญ่ไหม แต่รับรองว่าเต็มที่กับทุกงานแน่นอนครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่าชื่นชอบในผลงานไม่ว่าจะเรื่องไหนๆก็อยากให้ทุกคนติดตามดูครับผมก็ ครบรส แน่นอนครับผมอ๋อใช่ครับปีใหม่เขาดาวที่สามย่านมิตรทาวน์
ใช่ก็จะเป็นการข้ามปีเขาดาวข้ามปีไปกับแฟนๆทุกคนด้วยกับเฮียด้วยครับก็ถือว่าเป็น
ได้เขาดาวด้วยกันปีแรก
moment ใช่เป็น moment ที่ไม่เคยมีมาก่อนครับเป็น moment
หรือว่าเราลงก่อนแบบ 5 ทุ่ม 55เงี้ยแล้วก็ไปสวดมนต์ข้ามปีพาแฟนคลับไปสวดมนต์ข้ามปี
ส่วนที่สาม
เฮียก็ยังไม่เคยลอง
ซื้อพลุมาจุด ของขวัญมาแลกไหมล่ะครับไม่บอก
ของขวัญวันแรก มีครับมีแต่ไม่รู้ว่าแลกไหม
นุนิวต้องเตรียมละ
เฮียพูดแล้ว
ถ้าเฮียว่านุนิวต้อง
ไม่จำเป็น
เตรียมแล้วล่ะ
หมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องปีใหม่วันไหนอยากให้อะไรก็ให้วันไหนที่แบบไม่ต้องมาแลกกันเสมออยากให้อะไรก็ให้
งั้นไม่ให้แล้วนะเฮียก็ให้หนู
ได้ไหมคะ
พอแล้ว
ภูมิใจมากครับภูมิใจป๊อปปี้มากเพราะว่างานเขาไม่รับเลยครับบอกว่าไปถ่ายงานก็บอกว่าพี่ผมต้องกลับไปก่อนผมต้องซ้อมจริงมัน4 วันสุดท้ายแล้วผมต้องไปแล้วก็ไปครับผมงานเขาไม่รับมุ่งแต่ต่อยมวยอย่างเดียวแต่จริงๆผมอยากให้มองว่าการต่อยมวยมันแบบได้อะไรหลายอย่างครับไม่ได้แบบ มันเป็นกีฬาที่ท้าทายแล้วก็ได้ฝึกวินัยตัวเองด้วยได้เจอคนใหม่ๆหรือฝึก วินัยในการชกมวยหรือว่าในการซ้อมร่างกายหรือว่าในการออกกำลังกายด้วยจริงๆอยากลงตั้งแต่กับจอร์จแล้วครับคุยกันกับจอร์จว่าเอ้ยปีหน้าว่างเดี๋ยวไปกันจอร์จอะไรเงี้ยแต่จอร์จก็ไปก่อนป๊อปปี้ไปละปีหน้าถ้ามีโอกาสก็ถ้าว่างจริงๆก็ 2-3 เดือน ก็อยากไป
ก็ นี่ถ้าเฮียอยากลงก็ให้เฮียลงเลยครับแต่ว่า เดี๋ยวไปฟิต
หนูก็มาเชียร์
ไม่หนูฟิตรอด้วย ไปลงด้วย
เอาหนูไปลงด้วยเหรอ
โอ้โห รอต่อย
ไปลง
หนูไปลงด้วยเหรอ
ไปลงด้วยหนูว่าจะไป battle กับเฮียก็ได้
ต่อยกันเองเหรอไม่ได้ไม่ได้ต่อยกันเอง
คนละไซส์คนละ weight กันเลย
อ่ะถ้าเขาจับคู่กันมาจริงบอกอ๋อขอยอมแพ้ครับ
โอ้ย
ใครจะต่อยหนูลงว่าเปล่า จริงๆเคยซ้อมอะฮะจริงๆโหการที่เกรซหรือว่าป๊อปปี้ที่ยืนอยู่บนแบบสังเวียนแบบมันเหนื่อยมากเลยนะจริงๆการที่เราฮุกหมัดอะไรแค่10 วินาที30 วินาทีอะมันเหนื่อยมากผมเคยแบบว่าไปเล่นค่ายพี่แมทธิวมาเหมือนกันไปซ้อมมาจริงๆมันเป็นความฝันที่ ท้าทายเหมือนกันที่ว่าผู้ชายคนนึงที่อยากลองทำสักครั้งในชีวิตอะไรอย่างที่บอกว่ามันได้หลายอย่าง